สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คลื่นพลังบุญกระแทกใจ รายการที่จะพาคุณมองธรรมะในมุมใหม่ ที่เข้าใจง่ายแต่ลึกถึงใจ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบุญให้กับคนที่คุณรัก เพราะคำพูดดีๆหนึ่งตอน อาจเปลี่ยนทั้งคืนของใครบางคน ให้กลายเป็นคืนที่จิตสงบก็ได้ ตอนก่อน เราพูดกันถึงฝันดี เมื่อจิตผ่องและบุญส่งผล วันนี้เราจะไปอีกด้านของเหรียญ ฝันร้าย หลายคนกลัวมัน บางคนสะดุ้งตื่นทั้งน้ำตา บางคนถึงขั้นไม่กล้านอน เพราะกลัวว่าจะฝันเห็นเรื่องเดิมอีก แล้วมันคืออะไรแน่ครับ ฝันร้าย คือกรรมเก่ามาเตือน หรือแค่จิตเรากำลังฟุ้งซ่าน ปรุงแต่งจนหลอกตัวเอง ต้องบอกตรงๆว่า ฝันร้ายเป็นเรื่องที่พุทธศาสนามองอย่างลึกและละเอียดมาก เพราะมันไม่ใช่แค่ภาพหลอนของสมอง แต่มันคือเสียงสะท้อนของจิตที่ยังไม่สงบ ฝันร้ายบางครั้งก็เกิดจากกรรมจริง แต่หลายครั้งมันเกิดจากจิตฟุ้ง ความคิดปรุงแต่งที่ยังไม่ยอมวาง แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่า ฝันนั้นคือกรรม หรือจิต วันนี้เราจะค่อยๆ แยกให้เห็นชัด ก่อนอื่น ต้องเข้าใจก่อนว่า กรรมคือการกระทำที่มีเจตนา และผลของกรรมไม่ได้ปรากฏเฉพาะตอนตื่น มันสามารถปรากฏในฝันได้ด้วย โดยเฉพาะเมื่อจิตอยู่ในภาวะเปิดและอ่อนไหวตอนหลับลึก ส่วนจิตฟุ้ง คือภาวะที่จิตยังไม่หยุดปรุง เหมือนลิงที่ไม่มีวันนิ่ง มันจะหยิบเรื่องในใจ เรื่องในอดีต เรื่องที่กลัว แล้วมาปรุงเป็นฉากในฝัน จนกลายเป็นความจริงชั่วขณะ จิตฟุ้งจึงสร้างฝันร้ายปลอมได้ เหมือนโรงหนังในใจที่เปิดฉายเองทุกคืน ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณมีเรื่องกังวลก่อนนอน เช่น งาน เงิน ความสัมพันธ์ จิตจะเอาความกลัวเหล่านั้นมาปรุงต่อในฝัน กลายเป็นฝันว่าถูกไล่ ถูกทิ้ง ถูกทำร้าย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่กรรมเก่า แต่คือกรรมใหม่ ความคิดปัจจุบันที่คุณสร้างเองทุกวัน แล้วมันสะท้อนกลับมาในยามหลับ ฝันร้ายลักษณะนี้แก้ได้ด้วยสติ เพราะเมื่อจิตเริ่มรู้เท่าทันความคิดของตัวเองตอนตื่น ฝันตอนหลับก็จะเริ่มเปลี่ยน เหมือนเราหยุดใส่ฟิล์มลบเข้าไปในเครื่องฉาย แต่ถ้าเป็นฝันร้ายที่เกิดจากกรรมเก่า จะมีความรู้สึกต่างออกไป มันจะเหมือนเราได้กลับไปอยู่ในเหตุการณ์ ภาพจะชัด เหมือนจริง และมีความรู้สึกบางอย่างที่ฝังลึก เช่น ความกลัวแบบไร้เหตุผล หรือความเจ็บที่ไม่อาจอธิบาย ฝันแบบนี้ จิตไม่ได้ปรุงจากปัจจุบัน แต่มันดึงความทรงจำเก่าที่ฝังอยู่ในจิตมาให้เห็น เพื่อให้เรารู้และปล่อย แต่ไม่ว่าฝันร้ายจะมาจากกรรมหรือจิต จุดร่วมมีอย่างหนึ่งคือ จิตยังไม่สงบ จิตที่สงบจะไม่ปรุงฝันให้เราทรมาน มันจะพักอย่างรู้ เหมือนสายน้ำที่นิ่ง จนเงาสะท้อนทุกอย่างได้หมด ส่วนจิตที่ฟุ้ง จะเหมือนน้ำที่กำลังถูกคนคนหนึ่งปั่น ยิ่งปั่นแรงยิ่งขุ่น ยิ่งไม่เห็นอะไรชัด เพราะฉะนั้น ฝันร้ายไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่มันคือสัญญาณ เหมือนเสียงเตือนจากข้างใน ว่าตอนนี้จิตเรากำลังฟุ้ง หรือกรรมบางอย่างกำลังเรียกร้องให้เรารู้ เท่าทันมันเสียที นี่คือสิ่งที่เราจะพูดกันในตอนนี้ ว่าฝันร้ายไม่ใช่คำสาป แต่มันคือโอกาสของการเห็นตนเองชัดขึ้น และเมื่อเห็นชัด เราจะเริ่มปล่อยได้
เวลาฝันร้ายเกิดขึ้น เรามักถามว่า นี่คือกรรมเก่าเตือนฉันหรือเปล่า แต่ความจริงคือ ไม่ใช่ทุกฝันร้ายจะมาจากกรรม บางครั้ง จิตเรานั่นแหละที่สร้างมันขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว เพื่อให้เข้าใจง่าย ผมอยากให้คุณลองจำไว้แบบนี้ครับ ฝันร้ายจากกรรม จะจริงในอารมณ์ ส่วนฝันร้ายจากจิตฟุ้ง จะแรงในภาพ แต่จะเบาในความหมาย ฝันร้ายจากกรรม มักมีลักษณะเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนเคยเกิดขึ้นจริง ไม่จำเป็นต้องจำได้ว่าเมื่อไหร่ แต่ใจจะรู้ว่าฉันเคยอยู่ตรงนั้น บางคนฝันเห็นตัวเองถูกไล่ฆ่า ถูกทรมาน หรืออยู่ในที่มืดมิด ตื่นมาแล้วไม่ใช่แค่กลัว แต่จะรู้สึกจิตสะเทือน เหมือนอะไรบางอย่างในใจถูกเปิดออก ฝันแบบนี้ไม่ต้องไปกลัวครับ มันคือกรรมเก่าที่กำลังสลายตัว เพราะจิตเริ่มมีแรงพอจะเผชิญมัน จิตที่ยังอ่อนจะไม่เห็นภาพแบบนี้ เหมือนน้ำที่ยังขุ่น มันไม่สะท้อนอะไร แต่พอเริ่มใส กรรมที่ยังค้างจะลอยขึ้นมาให้เราเห็น เพื่อให้เราปล่อย ในทางตรงกันข้าม ฝันร้ายจากจิตฟุ้ง จะเกิดจากสิ่งที่เราคิดมากก่อนหลับ เราเครียด เรากลัว เรากังวล จิตเลยหยิบภาพเหล่านั้นมาปรุงต่อเหมือนหนังเรื่องเดิม ฝันถูกไล่ ถูกจับ ถูกตกจากที่สูง แต่พอตื่น ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ความรู้สึกนั้นก็จาง เพราะมันไม่ได้มาจากรากกรรม มันมาจากความคิดปัจจุบัน ฝันแบบนี้ไม่ต้องตีความ แค่รู้ว่าใจเรากำลังเหนื่อยก็พอแล้ว ลองสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าฝันร้ายแล้วใจยังสั่น แม้ตื่นมาแล้วหลายวัน นั่นมีแนวโน้มว่าเป็นฝันจากกรรม แต่ถ้าฝันร้ายแล้วใจหายเร็ว เหมือนฝันทั่วๆไป นั่นคือจิตฟุ้ง เป็นของที่เกิดง่ายและหายเร็ว ทั้งสองอย่างไม่ต้องกลัว แต่ต้องรู้เท่าทันว่าฝันนั้นเกิดจากอะไร เพื่อจะได้จัดการให้ถูก พระอาจารย์สายปฏิบัติท่านหนึ่งเคยพูดไว้ ฝันร้ายคือวิธีที่กรรมใช้พูดกับคนที่ยังไม่ยอมนั่งสมาธิ ฟังดูแรงแต่จริงครับ เพราะถ้าเรายังไม่ยอมอยู่กับใจอย่างสงบในยามตื่น กรรมก็ต้องใช้เวลาหลับนี่แหละ เป็นเวทีให้เราเห็นสิ่งที่ควรเรียนรู้ ฝันร้ายจึงไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือการสอน สอนให้เรารู้ว่ามีบางสิ่งในใจที่ยังไม่ถูกชำระ มีคนเคยเล่าให้ผมฟังว่า ทุกคืนเขาฝันเห็นตัวเองตกเหวซ้ำๆ พอตื่นก็กลัวใจจะวาย จนวันหนึ่ง เขาเริ่มนั่งสมาธิทุกคืนก่อนนอน แทนที่จะกลัว เขากลับตั้งใจดูฝันนั้นด้วยสติ และในคืนหนึ่ง เขาฝันตกเหวอีก แต่ครั้งนี้ต่างออกไป เขาตกถึงพื้นแล้วลุกขึ้นเดินได้ ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่ฝันแบบนั้นอีกเลย นั่นคือสิ่งที่เกิดเมื่อจิตเริ่มเห็นกรรม ไม่ใช่หนีกรรม เพราะฉะนั้น หากคุณกำลังฝันร้ายซ้ำๆ อย่ามองมันเป็นโชคร้าย มองให้เป็นบทเรียนของจิต บางครั้งจิตเรากำลังบอกว่า ถึงเวลาปล่อยสิ่งเก่าที่แบกไว้ จำไว้นะครับ ฝันร้ายจะกลายเป็นธรรมะทันที ถ้าเรามีสติพอจะดูมันโดยไม่หนี
เมื่อเรารู้แล้วว่าฝันร้ายเกิดได้จากทั้งกรรมและจิตฟุ้ง คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะใช้ฝันร้ายให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร เพราะถ้าเราหลบหนี เราก็ไม่เรียนรู้ แต่ถ้าเรามีสติ เราจะเห็นว่าฝันร้ายทุกเรื่องมีครูอยู่ในนั้น เพราะอาจารย์สายภาวนาท่านหนึ่งเคยสอนว่า จิตจะฝันร้ายได้ ก็เพราะยังมีบางอย่างที่ไม่ยอมรับในตัวเอง ฟังดูง่ายแต่จริงจังมากครับ เพราะทุกความกลัวที่เราฝันถึง คือสิ่งที่เรายังไม่กล้าเผชิญในยามตื่น คนที่ฝันว่าถูกไล่ ส่วนใหญ่คือคนที่กำลังหนีบางสิ่งในใจ หนีความผิด หนีความเสียใจ หนีความจริง คนที่ฝันว่าตกจากที่สูง มักเป็นคนที่ยังกลัวการสูญเสีย กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ คนที่ฝันว่าตาย ส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะกรรมจะมา แต่เพราะอัตตากำลังถูกท้าทายให้ยอมตายทางใจ เพื่อให้ได้เกิดใหม่ในสภาวะที่เบากว่าเดิม ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ ฝันร้ายจะไม่ใช่เรื่องให้กลัวอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นห้องเรียนของจิตที่เปิดให้เราทุกคืน ทุกภาพที่ปรากฏคือครู ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือบทเรียน สิ่งเดียวที่เราต้องมีคือสติ สติที่จะรู้ว่า ตอนนี้จิตกำลังสร้างอะไรให้เราเห็น แล้วเราจะใช้ฝันร้ายฝึกสติได้อย่างไร วิธีง่ายที่สุด คืออย่าปฏิเสธมัน เวลาฝันร้าย ตื่นขึ้นมาแล้วหัวใจเต้นแรง แทนที่จะรีบลืม ให้หายใจยาวๆ แล้วถามตัวเองว่า ฉันกำลังกลัวอะไร สิ่งที่ฉันเห็นมันสะท้อนอะไรในใจฉันบ้าง บางทีคุณจะพบว่าสิ่งที่กลัวในฝัน คือสิ่งเดียวกับที่คุณกลัวในชีวิตจริง แค่ฝันทำให้มันชัดขึ้น อีกวิธีหนึ่งคือ สังเกตอารมณ์ก่อนหลับ ก่อนนอนลองดูว่าใจเรามีอารมณ์ค้างอะไรไหม โกรธใครอยู่หรือเปล่า กังวลเรื่องอะไรไหม หรือยังยึดติดกับภาพความรู้สึกบางอย่างในวันนั้นอยู่หรือไม่ ถ้ามีให้ปล่อยก่อนหลับ ด้วยการรู้ว่ามันมี แล้วไม่เอามันไปต่อฝัน เพราะถ้าเราไม่ปล่อย มันจะตามเราเข้าไปในโลกของความฝันแน่นอน บางคุณอาจถามว่า แล้วเราควรแก้ฝันร้ายยังไง ผมบอกตรงๆว่า ไม่ต้องแก้ เพราะฝันไม่ใช่ศัตรู สิ่งเดียวที่เราต้องทำคือรับรู้และขอบคุณ ขอบคุณที่มันสะท้อนสิ่งที่เรายังต้องเรียนรู้ เพราะถ้าไม่มีฝันร้าย เราอาจไม่รู้เลยว่าข้างในเรายังไม่วางอะไร จงใช้ฝันร้ายเป็นห้องกระจกของกรรม ไม่ใช่คุกของใจ ทุกครั้งที่คุณมองมันด้วยสติ มันจะสูญพลัง แต่ถ้าคุณกลัวมัน มันจะขยาย เหมือนเงาในแสงไฟ ยิ่งเราหนี มันยิ่งไล่ แต่ถ้าเราหยุดแล้วหันไปมอง มันก็หายไปเอง ฝันร้ายจึงมีคุณค่าในทางธรรมะมาก เพราะมันเปิดพื้นที่ให้เราฝึกวาง โดยไม่ต้องรอให้เหตุการณ์จริงเกิดขึ้น เมื่อฝันร้ายมาอีกครั้ง แทนที่จะกลัว ให้ภาวนาในใจเบาๆว่า ขอบคุณที่มาสอนฉัน ฉันจะวางเธอด้วยความเข้าใจ แค่พูดด้วยใจรู้จริง จิตจะเปลี่ยนทันที และเมื่อจิตเริ่มเปลี่ยน ฝันก็จะค่อยๆเปลี่ยน จากฝันร้ายกลายเป็นฝันที่สงบ จากความกลัวกลายเป็นความเข้าใจ จากเงามืด กลายเป็นแสงในใจ
เมื่อเราฝันร้าย ความรู้สึกแรกของคนส่วนใหญ่คือ กลัว แต่ความจริงแล้ว ความกลัวนั้นเองคือสิ่งที่ฝันต้องการให้เรารู้จัก ฝันร้ายไม่ใช่การลงโทษ มันคือบททดสอบของจิต เพื่อให้เรารู้ว่าเรายังหนีอะไรอยู่ ยังยึดอะไรอยู่ และยังกลัวอะไรอยู่ในใจ ถ้าเรารู้เท่าทัน ฝันร้ายจะหมดพลัง แต่ถ้าเราหนีมัน มันจะกลับมาเรื่อยๆ เหมือนบทเรียนที่เรายังไม่ยอมสอบผ่าน ไม่ว่าชาติไหน จิตก็จะเอาเรื่องเดิมกลับมาสอนซ้ำ จนกว่าเราจะยอมรับมันด้วยสติและความเข้าใจ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสาปแช่งฝันร้าย ให้ขอบคุณมันแทน เพราะมันกล้าแสดงสิ่งที่เรายังไม่กล้าดูในตอนตื่น มันสะกิดให้เรารู้ว่า ใจฉันยังไม่สงบพอ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการฝึกที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้มีสติย่อมเห็นธรรมแม้ในความฝัน คำนี้หมายความว่า แม้ในฝันร้าย ถ้าเรามีสติพอที่จะไม่หนี เราจะเห็นธรรมะในนั้นเสมอ ธรรมะที่ว่าคือการเกิดดับของอารมณ์ กลัวก็เกิด แล้วก็ดับ ทุกข์ก็เกิด แล้วก็ดับ ไม่มีอะไรอยู่คงทนแม้แต่ฝันร้ายเอง ถ้าคุณมองฝันร้ายด้วยใจที่เปิด มันจะเปลี่ยนจากเงาให้กลายเป็นแสง เพราะแสงไม่ได้อยู่ที่ปลายอุโมงค์ แสงอยู่ในใจเรานี่เอง รอให้เราหันมามอง ต่อจากนี้ถ้าคุณฝันร้ายอีก อย่าเพิ่งตื่นแล้วกลัว ให้ลองพูดในใจเบาๆว่า ฉันเห็นเธอแล้ว ฉันจะไม่หนี แล้วค่อยๆหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว คุณจะรู้ว่า แค่มีสติเดียว ฝันร้ายก็เริ่มสลายตัวเอง เพราะจิตที่รู้ไม่ตกเป็นทาสของภาพอีกต่อไป
ฝันร้ายจะสอนเราเรื่องการปล่อยวางได้ดีกว่าธรรมะเล่มไหน เพราะมันทำให้เราเห็นตรงหน้า ว่าทุกสิ่งที่เรายึดไว้ มีแต่ทำให้เราทุกข์ มันไม่ได้บังคับให้เราวาง แต่มันบอกให้เราเห็นจนเราอยากวางเอง และเมื่อคุณเริ่มวางได้ในฝัน วันหนึ่งคุณจะวางได้ในชีวิตจริง เพราะจิตเดียวกันที่สร้างฝัน คือจิตเดียวกันที่ใช้ชีวิต ผมอยากฝากไว้หนึ่งประโยค ฝันร้ายไม่ใช่ศัตรูของชีวิต แต่คือบทเรียนของจิตที่อยากให้เราตื่น ถ้าเราเข้าใจ เราจะไม่กลัวมันอีก เพราะแม้ในฝันที่มืดที่สุด ก็ยังมีแสงแห่งสติรออยู่เสมอ ขอบคุณที่ฟังรายการคลื่นพลังบุญกระแทกใจ หากคืนนี้คุณจะนอน ขอให้จิตของคุณสงบเหมือนน้ำใส และถ้ามีฝันร้ายเกิดขึ้นอีกครั้ง ขอให้คุณจำได้ว่า มันไม่ได้มาทำร้าย แต่มันมาปลุกให้คุณรู้ แล้วพบกันในตอนหน้า ทำอย่างไรเมื่อฝันร้ายบ่อย ธรรมะกับการปล่อยวางก่อนนอน ตอนที่จะพาคุณเรียนรู้วิธีแปลฝันให้เป็นพลัง และหลับอย่างมีสติในทุกคืน
วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ